ีอะไรครับผู้กํากับสุราศขอกําลังตารวจคุ้มกันหนุ่มและทีมด้วยค่ะอ๋อตะกี้ผมดูข่าวหนุ่มหนุ่มกัญชยัยกาลังลงลงเครื่องบินที่สนามบินสุราศนะตะกี้ก็โทรหาผมสามครั้งก็เดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะโทรกลับแล้วกันนะคุณหนุ่มนะผมโทรไปหาก็ทีแล้วเมื่อกี้นะครับก็เอาเรื่องคุณหนุ่มกัญชัยหน่อย นะครับนะคุณหนุ่มกัญชัยคือคุณหนุ่มกัญชัยในวันที่หนึ่งพรุ่งนี้ก้าวโมงเช้าเนี่ยเขาต้องไปเป็นจำเลยโดนพวกชาวคณะลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยเขาฟ้องเรื่องหมินประมาทโดยการโฆษณานะส่วนตัวผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับจริงๆนัดไต่สวนเนี่ยคุณหนุ่มไม่จำเป็นต้องไปแต่คุณหนุ่มก็อยากจะไปเจอหน้าพวกชาวคณะลัทธิเชื่อมจิตอยากจะไปเจอหน้าดูซิว่าเขาจะทําสีหน้าอย่างไรก็จะมีคนไปด้วยกันเยอะแยะมีคุณต้นอ้อมีคุณอี้มีอะไรต่างๆมากมาย ชาวคณะอเวนเจอร์ก็เดินทางไปที่ศา,ารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะจริง,รงๆไม่ต้องไปหรอกแต่เขาอยากไปนะไปจะได้ดูหน้าซิว่าไงไต่สวนมันจะมีมูลไหมนะผมเชื่อว่านะครับการนําเสนอข่า,ขาวของหนุ่มกันชัยเนี่ยรายการโหนกระแสะเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสำนักพุทธมหาเถรสมาคมพมตํารวจอะไรต่างเนี่ยก็ได้มีการดําเนินการตามกฎหมายกับ นะรัฐที่เชื่อมจิตเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการเผยแพร่พระพุทธศาสนาคําสอนต่างๆเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับพระไตรปิฎกเท่าที่ผมติดตามข่าวน,นะนะการนําข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการถอดคาพูดแล้วพบว่าอาจจะหมิ่นเมย์ต่อการเ,าเป็นข้อมูลที่บิดเบือนหรือเท็จอาจจะบิดบอระกอรต่างๆสถานการณ์มาถึงขนาดนี้ผมยังเชื่อว่า คดีที่มีการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยในวันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าที่หนุ่มกัญชัยเป็นจำเลยเนี่ยไม่น่าจะมีมูลความเห็นตัวตัวนะนะก็เอาใจช่วยหนุ่มกัญชัยนะผมเชื่อไม่มีมูลหรอกครับเพราะว่าการน,นําเสนอข่าวเรื่องอะไรต่างๆที่มันกระทบต่อศาสนานะเรื่องการบิดเบือนศาสนาหรืออะไรต่างๆเช่นเด็กเชื่อมจิตอะไรเหล่านี้ที่มันดูแล้วเป็นเรื่องที่แปลกๆมีคนไปหลงเชื่อกราบไหว้ยแลรต่างๆเนี่ย มันน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะฉะนั้นการนําเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยมันไม่น่าจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับแลวผมเชื่อว่าหนุ่มกัญชัยต้องรอดนะนะครับนะต้องรอดคุกไม่ต้องห่วงนะครับนะแต่ถ้าแต,แต,แต่ถ้าแต่ถ้าไม่รอดเดี๋ยวก็พี่เดก็เตรียมเข้าผัดโอเลี้ยงไปให้ <laughs> แต่ผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าจะต้องผ่านไปด้วยดีนะผมว่ามันใกล้จบแล้วนะคดีไอเด็กเชื่อมติดอะไรต่าง นะครับผมว่าเดี๋ยวมันก็จบแต่ผมดูแล้วเนี่ยไม่รู้ทั้งทานายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะโดนรวบไปหมดหรือเปล่าน,นะครับเพราะเด็กเนี่ยมันอายุน้อยมีความผิดก็ไม่ต้องรับโทษน,นะครับไม่ไม่ต้องรับโทษน,นะครับนะเ,เพราะอายุน้อยมากอ่ะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบอายุน้อยก็ไม่ต้องรับผิดมีความผิดไม่ต้องรับโทษก็ไม่มีอะไรนะก็อยากจะฝากาพ่อแม่ อย่าไปยุโยงอย่าไปส่งเสริมเด็กให้กระทำความผิดนะก็พูดเป็นการทั่วไปไม่ได้หมายถึงไทรหรอกนะไอ้พวกชาวคณะเชื่อมจิตอะไรพูดอะไรหน่อยก็ฟ้องพูดอะไรหน่อยก็แจ้งความนะเออข่มขู่แล,ล้วเกินใหญ่กันแล้วเกินนะพวกมึงนะเป็นใครเทวดามาเกิดไั้งไงนะครับอย่าไปอ้างว่าเป็นพูะพุทธเจ้ามาเกิดนะกูไม่เชื่อหรอกนะถ้ามันบอกว่าเป็นลูกพุทธเจ้านะขอใบเกิดมาหน่อยเอาใบเกิดไปแสดงที่ศาลด้วย ถ้าสมมติว่ามึงบอกว่ามึงเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเป็นลูกอาณาคามีเป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมเอาใบเกิดไปสงสารนี่นะนะครับการกระทาใดๆน,นะครับที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงแต่เราก็ยังไปบอกกับประชาชนว่าเป็นความจริงเขาเรียกว่าความเท็จนะและถ้าได้เงินได้ทองไปมันก็จะกลายเป็นช่อโกงประชาชนนะ่ะนะครับระวังนะนะถ้าทำผิดก็ต้องติดกุ๊กติดตารางนะครับ <N ic> um> จำไว้และกระทำความผิดหลายครั้งหลายการรมนี่ก็นับโทษต่อกันไปนะนะกรรมละห้าปีนะก็ต้องระวังนละก็ฝากฝากกันไว้นะ <N ic> um> เออเรามาดูตัวบทกฎหมายกันนะครับมันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเด็กอายุยังไม่เกิน12บปีกระทำการกระทำความผิดเด็กนั้นไม่ต้องรับโทษมาตราเจสิบนะเด็ก8ดขวบถึงแม้ทำผิดก็ไม่ต้องรับโทษนะครับไม่ต้องรับโทษนะ เพราะฉะนั้นแต่พ่อแม่เนี่ยถ้าใช้เด็กสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติใช้เด็กแกดขวบเป็นเครื่องมือในการหมิ่นประมาทคนอื่นหรือในการหลอกลวงประชาชนหรือในการร่วมกันนําข้อมูลอภิเ็ตเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อคําสอนผิดเพี้ยนนะสมมตินะสมมติว่าทําผิดเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องรับผิดนะส่วนเด็กมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษตามมาตราเ3เพราะอายุยังไม่เกิน12ปีนะครับแต่ ถ้าเด็กกระทำความผิดก็ให้พนักง,งานสอบสวนส่งตัวเด็กให้พนักง,งานเจ้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็กก็อาจจะต้องเอาไปเก็บไว้อืเอาไปเก็บไว้อยู่บ้านไม่ได้เพราออยู่บ้านเดี๋ยวก็มาไล่สดอะไรจำลองเนี้ยนะอันนี้สมมุติว่าทําผิดนะมาตราเจ็ดสิบสามนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงแบบโอ้โหเด็กถึงก้าวแล้วก้าด่ากันไทยก้าอะไรต่างๆนะครับนะก้าวิปากวิจารณ์เป็นคนเจ้าชู้บ้างอะไรต่างๆเด็ก ผมว่าลำพังเด็กเนี่ยนะเด็กแปดขวบเนี่ยผมเชื่อว่าเด็กแบบนะไม่น่าจะกระทําความผิดหรอกมันอาจจะเกิดผมสันนิษฐานเราเองนะคาดคะเนาเองนะว่ามันอาจจะเกิดจากพ่อแม่หรือเปล่านะเนี่ยคดีเชื่อมติดเนี่ยผมว่ามันอาจจะเกี่ยวกับพ่อแม่หรือเปล่าพี่น้องว่ายไงล่ะนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ่นะครับอันนี้ก็เราจะติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคดีไม่มีมูลนะเชื่ออย่างนั้นเลยเนะี่ยเชื่อว่าเชื่อว่าไม่น่ามี นะครับนะทังทนงทนายเขารอกันอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์กันหมดแนละ้วนะครับนะนะครับก็ขอให้คุณหนุ่มการชัยโชคดีคนระับนะครับนะการจะฟ้องหมิ่นประมาทนี่ไม่ใช่ว่านะนึกอยากจะฟ้องก็ฟ้องนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะการกระทําที่เป็นหมิ่นประมาทนี่ต้องเป็นกรณีใส่ร้ายใส่ความเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนถ้าเป็นการถ้าเป็นการนําเสนอข่าวตามความจริงเป็นเรื่องจริงเป็นประโยชน์กับประชาชน ช่วยปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างนี้ไม่มีความผิดนะครับไม่มีความผิดนะเป็นไปตามมาตราสามสองเก้านะมาตราสามสองเก้าเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะเปิดให้และอ่านให้พี่น้องประชาชนฟังนะอืมนะครับเพราะจะเออสามสองเก้าผู้ใดแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตติชมโดยความเออด้วยความเป็นธรรมติชมบุคคลหรือสิ่งใดก็แล้วแต่นะอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำก็คือเพื่อไง วิาพากษ์วิจารณ์บุคคลหรืออะไรต่างๆถ้ามันเป็นเรื่องจริงและเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยไม่มีความผิดฐานบินประมาทเพราะประชาชนได้ประโยชน์นะคดีเนี่ยรายการผลกระแสวิาพากษ์วิจารณ์บอกว่ามีเด็กคนหนึ่งแปดขวบนะเ,เป็นได้รับมอบหมายมาจากอะไรต่ออะไรอย่างต่างอ้างตัวเป็นคนที่สามารถเชื่อมจิตได้นะรู้นั่นรู้นี่อะไรต่างๆแล้วก็อธิบายธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่ปรากฏว่าแพรนี่ไพวันไปตรวจสอบแล้วเอ้ามันไม่ตรงกับพระไตปิดกพอไม่ตรงปุ๊บมันก็ผิดเพี้ยนนะแล้วก็มีการจัดอบรมจัดคอร์สจัดอะไรต่างๆเนี่ยการกระทําดังกล่าวเนี่ยมันก็อาจจะทําให้สังคมป้เป๋นะครับพอสังคมป้เป๋แล้วมันก็อาจจะทําให้คนที่เขานับถือศาสนาพุทธก็รวมทั้งผมหรือจะพูดง่ายๆรวมทั้งกูด้วยก็ได้รับความเสียหายเขาก็กมีการนําเสนอข่าวเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะแต่หลังจากนั้นก็โดน พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเชื่อมจิตฟ้องนะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้นะต้องให้ศาลตัดสินจะได้จบทุกทีว่าโอเคต่อไปเนี่ยเด็กจะมาทำอะไรแบบนี้ได้ไหมจะมาสอนออคำสอนของพระพุทธเจ้าในลักษณะที่ไปตรงตามพระไตรปิฎกได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะฮะก็ดูภาพข่าวแล้วก็ การใช้ก็ไปถึงที่สุราษฎร์เรียบร้อยแล้วนะก็ว่ากันต่อไปนะ